ให้ได้ฝนตก
เบิ่งแน่ครับพี่น้อง พุ่นน่ะเอ้ย
เอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมได้ข่าวว่าฝนตกทางหน้าครับพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งลีเฮาเนาะ
แม่นจ้ะหลังจากเฮาบ่ได้มาหลายมื้อจ้ะพี่น้องไปจ้าหนูน้ำพ่อปามีแม่ปามีมึงจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องออกมาทางหน้าครับ เห็นพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวข้าวโพดว่าฝนตกแห้งเนาะแม่ป้าหมี
ฝนตกข้างหน้า
ก็มา ยามเบิ่งลีเบิ่งตอนเฮาแล้วครับ
แม่ร้าน น้ำไหลแหม เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อได้เนาะ
ครับผมห้ามกลับมาไหลอีกเลยเด้อครับ หลายมื้อ เอ้ามีเสียงอยู่ มีเสียงป่าในห้องเมืองอยู่แม่ป้าหมี
ไปหลุดน้ำกันเบิ่ง
บ่บ่ทันหนาวเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
หนาวช่วง เดียวคือช่วงเฮ็ดบดออกนั่นแหล้วครับพี่น้อง
มันนี่ก็มีแต่ฝนมาเรากอแกกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเรามีทั้งหน้าที่แห้งไปทั้งบ้านนั่น ถ้าบ้านก็ตกเป็นมองๆจ้ะเมื่อวาน
ลองลุ้นนำกันเบิ่งครับพี่น้อง ถ้ามือฝนตกแล้วครับจังมา
<laughs>
ช่วงหันก็เขาหาเฮ็ดกอเนาะสองมือหัน
แม่นจ้ะ
เฮ็ดกอนี่ออกเรื่อยๆอยู่ครับเฮ็ดอื่นก็บ่เห็นครับคันเห็นก็สิเป็นเฮ็ดผึ่งขาลายครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ไปไปไปก่อนไปก่อน
นี่แหละครับ ทำเลเฮา น้ำเฮาครับพี่น้อง ไหลก็สิไหลเจาะๆแล้วครับ แม่ป้ามีว่าให้ออกก่อน
ออกก่อน
โอ้หญ้าหกแห้งเลย
เอ้ย บ่ได้มาดูดอกบาน <laughs>
ถ้ามีฝนตกแห้งแล้วครับจังสิมา จังสิพามาเบิ่ง
น้ำน้ำไหลไปแล้วเนาะ
เออน้ำไหลเขาเฮือนลีอยู่นี่ มีเสียงอยู่ทางหลัง
มีเสียงบ่
อุ้ยตกแห้งเติบอยู่เด้อครับเปียกเบิดครับพี่น้อง
มันแม่นฝนตกเปียกบ่เลยหรือเปล่าบืนโอ้ยน้ำติงอยู่ได้อ้าย
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง
มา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 
คือจังมีเสียงดิ่นอยู่ อ๋อ เออเขาทาอยู่ครับบานนี้
พาพี่น้องลงไปเบิ่งเลย นั่น
นี่
อย่าให้ได้ฝนตก
เบิ่งแน่ครับพี่น้อง
อย่าให้ได้ฝนตกจ้ะพี่น้อง
วันที่เท่าใดแม่ป้าหมี
วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
สิแนมบ่เห็นปานใดเด้อครับ
เฮ้ย
ย้อนแสงครับทาง
ปลาดุกเลยตัวอ่าน เฮ้ย
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เอา เอา หูหน้าหูหน้า นี่ครับพี่น้อง
เอ้ยเต้นสวดสวดเต้นสวดสวดมื้อนี้
ในนี้ในนี้สิเฮ็ดยากแน่ครับเพิ่นสิขืน
จ้ะ
แนวเพิ่นมีเงียงเนาะครับ
พี่พี่ มันดุดขึ้นมาพี่ได้ เฮ้ยอย่าให้ฝนได้ตกหน่ายเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝนตกเป็นเหตุ
อ่า
เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้ออ้ายเด้อ เอาลุ้นกันเบิ่งว่าสิโตน้อยหรือโตใหญ่ แต่ว่าปลายามนี้ยอมรับจ้ะพี่น้องมัน ข้าวใหม่ปลามันโอ้โดด โดดไก่ข่อยพี่น้อง วันนี้บ้านแม่ปาหมีก็มีบุญเด้อจ้ะพี่น้อง
บุญกฐินเนาะ
กฐินสามัคคีจ้า
ต้องกำรัดไว้เลยได้แม่ป้าหมีเพิ่นกระโดดขึ้นไปอยู่จังสันอยู่เลย
ให้มันเบิดก่อน
คันวางมือเพิ่นกระโดดขึ้นไปครับ เออสิบมาเรื่อยๆหลุนกันเบิ่งครับพี่น้อง นี่ถือว่าหมานแล้วครับ
โอ้ แย่งได้เปียกปานนี้
ฝนกระตกเนาะ
จ้ะ
กับสะสมไว้หลายมือครับเฮาบ่ได้มาหลายมือครับพี่ ประมาณสามมื้อหรือสี่มื้อนี่แหละครับ
หลายมือ จ้ะหลายมือเขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นลงบ่ลงเนาะเฮาบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับ นี่ <laughs> พุ่นน่ะเอ้ย
เอ้ย
อ๋อ
มาแต่ไสพี่น้องสิว่ามาแต่ไส
เนาะจักสิว่ามาแต่ไสครับ
มาแต่ในงานหน้านี่แหละจ้ะพี่น้อง
<laughs>
สดใหม่ทุกวันจ้า
พุ่นฮะ
เฮ้ย
เบิ่งในหันเลยบ่
เบิ่งในนี้ก่อน
เอายกขึ้นมาเบิ่งยกขึ้นมาโซ่เบิ่งก่อนว่าจักโล
เจ็ดแปดบ่อยู่ปู๊เกินคาด
ใส่ละ
คุณ
อือ
โอ้โหเกินคาดจ้ะพี่น้อง นะ
นี่ครับ
เอา นี่ละ
เอา มัดไว้มัดไว้
บ่อยากเสือก็ต้องเสือเด้อจ้ะ แต่ว่า พายุนี่สิมาอีกเลยจ้ะพี่น้อง
ประมาณวันที่แปดเนาะ
จ้ะ
ก็อาจสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับของการยามป่าครับพี่น้อง
รอลุ้นกันเบิ่งแต่ว่าเราบางหันที่พอปะหมีว่า หมอกระต่าย
หม้อกระต่ายตกปลอยปลอยครับ
ตกอยู่จ้ะ คุณแม่เพิ่นก็โทรมาว่าทางบ้านคุณแม่ตกแห้งเนาะ
แม่นครับ
ทางขอนแก่นจ้ะ
รอบนี้อุบลด้านหนาครับพี่น้อง
ด้านแรกด้านแรกด้านแรก
ด้านแรกด้านแรกกับด้านหนา
อุ้ยมาให้พี่น้องเบิ่งในน้ำก่อน
เนาะ
โอ้ยบ่ได้มาหลายมือจ้ะพี่น้องฝนตกเป็นเหตุมือนี่ ตกหมู่วานทางหน้าแห้งเนาะ
แม่นครับ
ป่าเพิ่นมาเกี่ยวเขาเพิ่นก็ โพดว่าเกี่ยวบ่ได้จ้ะ
อ๋อเบิ่งข้าง้ในครับพี่น้อง
เฮ ย ปลาดุกปลาคอปลาเข็งอายเอ้ย
ปลารวมเนาะ
จ้ะ นะ
นี่ครับ
อืม นี่เราจะพี่น้องใส่ปลาตามที่พี่น้องเห็นเนาะ
ครับผม โตก็สิบ่ใหญ่แห้งดอกครับ
แม่นจ้ะ
หากปลาดุกก็สิประมาณไซส์นี้ละมั้งเนาะ
นี่ละ ใหญ่อีหลีกะย่ำ
แต่ว่าโตโตหัวปีเพิ่นนั่นใหญ่
จ้ะตอนแม่ค้างเพิ่นเนาะส่วงลงที่แรกเนาะ
ดีครับพี่น้อง แม่นครับ
แต่ว่าเรื่องเรื่องมันเรื่องแสบนี่สูย่ำนี่บ่ได้ดอกคิดว่านี่
<laughs>
ข้าวใหม่ปลามัน
เอาเอากล่องลงไก่บ่ได้เลยครับเพิ่นดิ้น เพิ่นหนัก
เฮ้ย
ไปเบิ่งกันอีกอยู่เทิงครับ
เบิ่งในน้ำเดี๋ยวก็เบิ่งเทิงโขดเด้ เอ้ย
ใส่สอบบ่ ได้ใส่สอบบ่
ใส่สอบก็ได้ใส่ตาก็ได้ เอ้ยมา
แก่เลยเนาะ
แกะแล้วแกะได้เลย
เอาเบิ่งแบบบ่มีน้ำครับบาน
นั่นหนึ่ง
วันที่เท่าใด แม่ป้ามีบอกอีกเทื่อนึงครับ
สองจ้ะพี่น้อง สองพฤศจิกา
วันที่สองพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับ
นั่น
เออ
อีหลีสินเนาะแนวนี้เนาะ
โอ้ คักอยู่ครับ ถือว่าคักเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ดีเฮาก็เป็นทำเลทองครับ
แม่นจ้ะ
หม่องหมานเนาะจักสิว่าจังไดครับพี่น้อง
ปลา เอาสิใส่ใส่
แล้วแต่ ใส่กระสอบบ่หรือใส่กระตา
เก็บผ้าให้เลย
จักสิใส่ตาจักสิใส่สอบครับพี่น้อง
ใส่ตา
ใส่ตาบ่ อ้าวใส่ตาก็ใส่ตา
เพราะว่ามีแต่ปลาดุกนะ
พี่หันหน้าออกมาพี่
มันออกเลย
เออ
ประมาณเจ็ดแปดโลบอยู่
โอเคเลยจังเบิ่งครับพี่
อ้าว
เห็นแต่แยง
อู้เกือบเต็มตา
เต็มบ่
เกือบ
คุบบ่ได้เด้ ปลาดุกเด้ <laughs> บ่ทันฮอด
นั่น นั่น
อ่า อือ
<laughs> อายไงอายไงอายไง ไงก็มูได้มือนี่ นี่
อ๋อหันละมันโดดออกคือเก่าเพิ่นละ อุ
ปาด้
ยเต็มกระตาครับ
เต็มกระตาหมอกกอกจ้ะพี่น้อง อุ้ยสุดยอด สุดยอดเลยจ้ะ
มานอแม่ป้ามี
โอ้ยเนี่ยหมานจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่คืดบ่ฝันหน่อยเนาะเพราะว่าสิถือหลายปานนี้เนาะ
แม่นครับ
ฝนตกจ้ะพี่น้องก็สิให้อ้ายมัดไว้คือเก่าจ้ะ เอามัดไว้คือเก่าถ้าได้มาแก่อีก ได้ได้มาโหลดหน่อยเนาะ
ครับผม พายุนี่มาเอาโลดครับ
<laughs>
บ่น้อยก็หลายครับเพิ่นต้องถือแน่ละ
มือนี้เฮา
เพราะว่าตอนยางมานั่นได้ยินเสียงป่าเพิ่นอยู่หัวห้อง
น้ำต้นเฮือนลีไหมคันมีฝนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
รอฝนรอหนาวจ้ะแต่ว่าก็เบิ่งสภาพอากาศก็สิมีฝนพายุหน่อยเนาะ
ครับผมก็ลุ้นน้ำกันเบิ่งครับป้าเพิ่นสิเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นลงมานี่ก็บ่แม่นน้อยๆเลยเด้ครับเนี่ย
บ่ได้เว้าร้อยโลจ้ะพี่น้องปีนี้นับตั้งแต่มือเฮาเฮ็ดมามือยามจ้ะ
เฮ็ดแล้วยามเลยตลอดเกือบทุกมื้อครับพี่น้อง
อื้อแยงเปียกแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เกินคาดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเป็นเหตุ
สิตกอีกอยู่
<laughs> สิเป็นเหตุอีกที่สั่น <laughs>
ลูกใหญ่ครับพายุนี่
มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาทางหน้า
เพิ่นสิขึ้นเอาตั้งเกียบ่ได้ครับเพิ่นสิมีความเย็นเพิ่นลงมาอุบลเฮาพอดีพอดีน่าสิทั่วทั่วทั้งภาคเลยครับภาคอีสาน
จ้ะ
คาดว่าเรียบร้อยครับ
ติดตาม ติดตามกันไปเรื่อยๆหน่อยเนาะ
ครับผม
สิได้เก็บบ่กี่ยังเนี่ย
เก็บใบใหม่แล้ว
เก็บแล้วเนาะ
เบิ่งครับน้ำที่ไหลก็เท่านี้เลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะบ่ได้ไหลแห้งเนาะ
ยังเพิ่นจังถือคือเพิ่นบ่มีน้ำอยู่แล้วครับน้ำเพิ่นสิบก
ฟ้าลายเป็นหม่องๆได้มื้อนี้เอาเก็บออก
นะครับพี่น้องเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงครับก่อนกลับบ้านเนาะเราก็สิไปเทให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วครับมันย้อนแสงเนี่ยครับเอาไปอยู่ทางแล้วครับพี่น้องถือว่าหมานแล้วครับปีนี้เนาะหมานทุกปีแล้วครับเฮา
อุ้มได้มื้อนี้ได้อุ้ม ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อ
อ้าว เบิ่งเลย
มัดไว้อย่างดีได้นี่นี่
<laughs>
<laughs>
เต็มกระตาเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาครับใส่ปลาเข็งปลาดุกมีปลาคอเนาะปลาคอบ่หลายแห้งเนาะครับ
จ้ะ
หลักๆกับปลาดุกครับพี่น้องเอาวันนี้ก็ถือว่าโศกหมานอยู่ดอกครับ
สุกมัน
บ่ได้มาหลายมือเนาะแม่ป้าหมี
ฝนตกเป็นเหตุมื้อนี้จ้ะพี่น้องผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเนาะ
ครับผม
ออกบ้านจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งกันว่าจักโลครับ
กระตานี่สี่ขีด
โอ้เกือบสิบโลพุ่นได้แม่ป้าหมี
น่ะโว้ไม่ธรรมดา
ถือว่าเก้าโลแล้วครับหักกระตาออก
โอ้กระจิบนะเก้าโลเกินเก้าโลหก
อ้าว ผลงานเฮาครับของวันที่สองเนาะ
จ้ะ
สองพฤศจิกายนครับ
แต่สิมีเป็นปลาคอปลาดุกเนาะ
แม่นครับ
ผลงานตามพี่น้องเห็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิแยกออกจ้ะพี่น้อง ปลาเค็งนี่ใส่แงบกบ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าปีกปีกเบิดเก็ดก็แซ่บจ้ะ ใส่ปลาก็ตามที่พี่น้องเห็นเนาะบ่ใหญ่จ้ะ
แม่นครับ บ่ใหญ่แรงครับเพิ่นหลาเลยครับเบิ่งปลาข่อ
ปลาคอก็บ่ใหญ่
ปลาดุกก็สิขาวนี่แหล้วครับเพราะว่าปลาหน้าเนาะ
จ้ะ จ้า
ปีต่อปีโอ้เพิ่นนี่ลงหึงได้แล้วนี่เนาะปลาดุก
ใส่เลย
นี่นี่ตัวนี้
น้องหึง
<laughs>
รอลุ้นกันฝนถ้ามีฝนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ฝนตกทางหน้าจ้ะ ตอนบ่ายของวันที่หนึ่งฝนตกทางหน้าเฮาก็พยายามเสาร์ของวันที่สองจ้ะพี่น้อง
ถ้าลุ้นเบิ่งนี่แหละครับ พายุนี่เนาะ
จ้ะ
มันว่าสิเข้าอุบลเต็มๆครับ
คันแม่นได้ส่งแม่ปามีก็มาฮอดก็เฮ็ดจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ก็คัดออกจั่งซี้เนาะ
แพ็คเลยเนาะ
จ้ะแล้วก็นอก
เราบ่ได้ขังไว้เลยครับพี่น้อง
นอกน้ำแข็งเลยจ้ะ
นี่ครับปลา หักษาบ่ได้ดอกครับปลาดุก
จ้ะ อ๋อจะให้เบิ่งไปแล้วพอมีใส่แกงใส่ต้มบ่ แกงได้ต้มได้แล้วเนาะ
ครับผมโอ้โดดเก่งเลยครับผม
น่ะ สู้เพิ่นบ่ได้เด้ปลาดุกนี่ เฮ็ดผิดท่านี่โอ้ย ได้ให้ย้อนเลยจ้ะ
ปลาปีต่อปีครับ ก็ได้ลุ้นทุกปีล่ะครับ
จ้ะ
เนาะแม่ป้อม
แม่นจ้ะ
หากปีกายเพิ่นบ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้อง
ปีกายนี่สงสัยทางหน้า น้ำบกน้ำขอติล่ะ
แม่นครับน้ำบกปลาลางเทื่อเพิ่นไข่ไว้เพิ่นก็ เสร็จเบิดเนาะ
จ้ะ
คันบ่มีน้ำเพิ่นก็อยู่บ่ได้ แต่ว่าคันโตใหญ่เพิ่นก็อยู่ได้อยู่ดอกครับ เพิ่นอยู่นำรูกระปูอยู่นำหยังซอกหลีกไปครับ
นุ้ยแม่น แม่นกะโมมื้อนี้ ปลาเข็งนา
โอ้ใส่เบ็ดคันได้ส่ำนี้
โอ้ยเบ็ดสิบ่ลอยหลังพุ่นบ่อ้ายยามอยู่เบิดคืนแหล้วได้ซ้ำนี่
เราก็บ่ค่อยได้ใส่เนาะแม่ป้าหมีว่าว่าถ้าเอายามนี้ครับ
บ่ได้ใส่เลย บ่ได้ใส่เลยอ้ายบ่แม่นว่าบ่ค่อย
ทุกปีก็ไปใส่อยู่ครับ เฮ็ดคลิปแรกๆก็ใส่แต่เบ็ดนี่แหละเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
อ่า
โอเคแล้วปลาเข็ง
แยกแยกปลาคอบัดนี้
ปลาเข็ง เลือกออกเลย
เสียงใส่
ปลายัง แค่ตัวนี้เนาะ
เทใส่หมองตื่นแล้วเพิ่นเต้นก็ได้
โดดเก่ง
อ้าวลองเบิ่งปลาคอเฮาสิได้หลายปานใด
จ้า
อ่ะปลาเข็งก็สิประมาณโล กว่าๆโลหนึ่ง ถือว่าโลหนึ่งละ กะละมังก็หนักเติบ <laughs> เบิ่งปลาคอกับสิจักโต
ใส่ใบใหญ่เนาะ
ครับผมส่วนมากขั้นตอนนี้เฮาก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ค่อย
แม่นจ้ะ
ก็ยัน เสียเวลาครับ รุ่นแต่ รุ่นแต่ทางลีเนาะ
จ้า
ตรงนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งเบื้องหลังนำนะครับ แล้วแล้วเฮาคันเฮาแพ็คเฮาก็สิ ล้างน้ำเนาะคัดแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็
จ้ะ
น็อกน้ำแข็งนะครับพี่น้อง
นอก นอกน้ำแข็งจ้ะ นอกให้เพิ่นบอกง่ายๆว่าให้เพิ่นตุยเนาะ
ครับผม
แบบบ่ได้ขาจ้ะ <laughs> แบบใด
แต่บ่ได้ทุบหัว
แม่น <laughs> บอกผิดบอกถูก อุ้ยปลาดุกเป็นพระเอกเด้ออ้ายนี่
แม่นปลาดุกหลายกว่าหมู่ครับ
ปลาดุกหลายกว่าหมู่ แม่นบ่ เนาะ
ครับผม นี่แหละครับยามเพิ่นอยากลงเพิ่นลงเลยเด้อครับพี่น้องลัดไว้ก็บ่อยู่เลยครับ ในในสาเนาะ
จ้ะ
คันเพิ่นอยากอยู่สานี่เพิ่นบ่ลงมานี่เด้อครับ
ปลาใส่นี่ใส่แก่ตากแดด
แล้วก็ตำแจ่วห่อไปเก็บเห็ดบดทีนี้
โอ้แม่นโพด
นี่ดิ
เขาทาเสร็จได้แล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่นอยู่บ่อัน
แม่น บางเทื่อแนมสับสนเลยครับ
งามเบิดเลยล่ะ
นี่ตัวนี้
เอ้ยตาดีแท้
<laughs> ยังหลายตัวไปเด้นี่นี่ก็ตัวหนึ่ง
สีคือกันแฮงเนาะ เข้ากันแฮง นี่บ่
อันขางลายๆขาวๆแม่นเพิ่นล่ะ ตัวบ่ใหญ่ครับแพ็คบ่ได้หรอกครับปลาคอ
แม่นจ้ะ
ปลาดุกก็ใส่นี่นะครับ
ปลาดุกก็ใส่นี่ แต่ว่าปลาคอนี่บ่แพ็กจ้ะพี่น้อง ปลาดุกก็สิมีใส่น้อยใส่ใหญ่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็สิหลายไปทางกะใส่กลาง
ปั้นพี่ปั้นน้องกินแล้วครับ
แม่นจ้ะ
แบ่งพี่แบ่งน้องนำเนาะ
คัน ผู้ใดอยากได้ก็คือรับได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับรับใส่ได้เด้อครับจัง
แม่นจ้ะแล้วก็โทรมาส่วนโตส่วนตัวนายเนาะโทรมา
ครับผม
add ไลน์มาจ้ะใส่นี่ละจ้ะพี่น้อง
นี่ครับเบิ่งไกลๆครับพี่
จ้ะ ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่คะกันไปจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พระเอกเฮาได้เนี่ย
แม่นครับ เบิดเนาะ
เบิด
ใส่ละปลาคอเฮา
นี่ปลาคอประมาณโลหนึ่งปลาคอนี่แพ็คบ่ได้เนาะ
โอ้ ครับผม
นี่สั่งมือ
ตัวหน่อยครับ โอ้
ว้า
ดงดง
ปุ๊บปั๊บ
สองโลครับพี่น้อง
ทั้งโลทั้งถังบ่
สองโลทั้งถังก็สิอยู่วางโลกว่า
โลกว่าๆเนาะ
โอ้ปลาดุกนี่ครับ
ครับ
สามโลปลาดุก
แม่นอยู่จ้ะได้อยู่
อ่ะก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องคลิปของมื้อนี้เนาะ
จ้าผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นจ้ะก็มีปลาดุกปลาเข็งหรือว่าคุณหมอเนาะ แล้วก็ปลาคอจ้ะพี่น้อง ฝนเป็นเหตุมื้อนี้ฝนตกทั้งหน้าจ้ะก็รอลุ้นนำกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องบัดทาฝนตกหรือว่าหนาวจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า